รถเมล์คะนึงนิจอุ้มน้องคิดดูแม่อ่านข่าว พี่ๆใจละลายหนุ่มน้อยหล่อมาก รถเมล์คะนึงนิจอุ้มลูกชาย น้องคิดช่วยจัดรายการสดรั้งตำแหน่งเด็กฝึกงาน ตามรอยพี่ๆซุปตารุ่นจิ๋วสายฟ้า-พายุ เป็นอีกหนึ่งซุปตารุ่นจิ๋วที่ตกหัวใจพี่ๆแฟนคลับไปแล้วสำหรับน้องคิดลูกชายสุดที่รักของคุณแม่คนเก่งรถเมล์คะนึงนิจซึ่งหากใครติดตามอินสตาแกรมของเธอก็จะได้เห็นภาพน่ารักน่ารักของน้องคิดในโมเมนต์ต่างๆบอกได้เลยว่ายิ่งเห็นยิ่งหลงในความน่ารักของหนุ่มน้อยคนนี้และพี่ๆหลายคนยังลงความเห็นเหมือนกันว่าน้องคิดยิ่งโตยิ่งหล่อจริงๆล่าสุดแม่รถเมล์ขออุ้มลูกชายไปดูงานเบื้องหลังการทำงานของแม่ระหว่างนั่งเป็นพิธีกรในรายการข่าวใส่ไข่ซึ่งคุณแม่ได้เขียนบอกเล่าไว้อย่างน่ารักว่าเมื่อวานเย็นผมไปดูหม่ามี้อ่านข่าวไปครั้งแรกผมก็ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่ครับมาบ่อยๆพี่ๆทีมงานก็พร้อมที่จะทำบัตรฝึกงานให้เลยตามรอยพี่ๆซุปตารุ่นจิ๋วอย่างพี่สายฟ้าพี่พายุที่ได้เดบิวต์เป็นพนักงานเรียบร้อยแล้วจ้ะเอ็นดูในความน่ารักของหนูน้อยทายาทคนดังจริงๆฝากกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเราคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ได้ยินเสียงทำไมอะลูกทำไมได้ยินเสียงพูดดังแล้วร้องไห้ล่ะโอ้โอ้โอ้ไม่ร้องไม่ร้อง
ไหนลอง ใช่
อ่ะไหนลองหันหลังหันหลังอ่ะมามีพาหันหลังหันหลังไม่ร้องไห้ละ
กูหยุดร้องแล้วว่ะ
เอาหันหลังไม่ร้อง
หันหลังแล้วไม่ร้อง
หันหน้าไปเห็นแล้วร้องไห้นะ
เจอคนหรือเปล่า
จ้าเอ๋
ถ้าเรานั่งปิดหน้า
ฮะเห็นไหม
โอ้ทำไมอ่ะ โอ้ได้ยินเสียงพี่มดด้วยนะ
ฉันอ่านข่าวไม่ได้
เอาน้องไปก่อน
ฉันอ่านข่าวไม่ได้แล้วเดี๋ยวก่อนลูกจะเอาไปเก็บสวัสดีครับก่อนโอ้
ก่อนลูก โอ ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้องโอ้